สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับโอกาสดีนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาเลาะเก็บ ชมพู่นะครับที่หลงเหลือนะครับ จากฤดูกาลนะครับฤดูกาล นั่นแหละหลงเหลือ เนี่ยก็พอได้เก็บอยู่นะ จริงไม่ใช่ฤดูกาลมันหรอกแต่ว่าก็หลงเหลือก็เลยจะเก็บไป เก็บไปเดี๋ยวนกเขาจะกินก่อนนะเพื่อนนะ เก็บสัก ไป บิดไปนะครับแบ่งๆกันครับทั้งคนทั้งนกแบ่งๆกัน ก็จะมีตรงนี้นะครับ พวงหนึ่งนะครับ พวงนี้ก็ นี่ครับ แบ่งๆกันกินคนกับนกนะครับ แต่ก็เอ๊ะนะครับก็มาเจอนี่ครับเพื่อน เจอรังนกพอดีนะครับนี่ รังนก เดี๋ยวขอเก็บอ่าชมพู่ก่อนแล้วกันนะครับ ชมพู่ก็แบ่งๆกับนกกินมั่งแต่อันนี้ก็จะเด็ดไปทั้งพวงเลย ครับ พวงนี้ก็น่าจะ พอดี จริงมันเป็นไม่ใช่ฤดูกาลชมพู่นะเพื่อนๆนี่ได้แล้ว อันนี้ที่ลงเหลือ เหลือจาก ฤดูกาลนะครับ นี่ ลูกสวยเลย ชมพู่ เดี๋ยวก็จะพาไป ดูรังนกต่อนะครับแอบดูสักนิดนึงเนาะรังนก แอบดูรังนกสักหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะพาเพื่อนๆมาแอบดูรังนกนะว่าเขาจะมีลูกลูกนกอยู่หรือเปล่านะ พยายามถ่ายให้เพื่อนๆได้ดู ขอดูอีกมุมหนึ่งนะเพื่อน น่าจะได้เห็นมุมนี้ น่าจะได้เจอ นะว่าเขามีลูกหรือเปล่า เพื่อนๆก็ได้เจอลูกนกแล้วนะครับ ลูกนก กำลังฟักออกมานะครับหนึ่งตัวแล้วก็จะเป็นไข่อีกหนึ่งตัวนะ นี่เลยนะครับ เป็นธรรมชาติที่สวยงามนะครับ วันนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ต่อจากการมาเก็บชมพู่ <laughs> ชมพู่หลงฤดูนะครับก็มาชมลูกนกกันต่อนะครับ เดี๋ยวจะไม่รบกวนเขานานนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว แม่เขาจะตกใจนะครับมาแอบดูเฉยๆนะครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นอีก ฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็ ลูกชมพู่นะครับเดี๋ยวก็จะเอา ไม้มาสอยเอานะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆเลยนะครับ สองลูกนี้ นะครับก็จะเด็ดเอาเหมือนกัน นี่ นี่ก็คือไม่ได้ห่อนะเพื่อนนะ ก็คือตามธรรมชาติเลย หลงฤดูครับก็จะมีอีกลูกหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ มีอีกลูกหนึ่งอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ก็ หลงไว้ตั้งแต่ชุดก่อนแต่ก็ไม่ได้ห่อนะเพื่อนเนี่ยผิวเขาก็ พอกินได้นะนะครับ เดี๋ยวไปเด็บมารวบรวมให้เพื่อนๆได้ ได้ดูกันนะครับ ครับวันนี้ก็ได้พาเพื่อนๆนะครับมาชมการเก็บชมพู่นะครับแล้วก็ แอบดูลูกนกนะครับ วันนี้ก็ได้ชมพู่หลงฤดูนะครับอยู่ น่าจะหกเจ็ดลูกนะนะครับอันนี้เป็นพวงสวยเชียว แต่ว่าลูกไม่ใหญ่นะนี่ไม่ได้ห่อแต่ว่าเดี๋ยว ก็กินได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ลูกสวยพอดี ครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆให้กำลังใจนะครับรับชมนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามให้กำลังใจมองมุมใหม่กับPrasert Th ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ